สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน Windhawk กันนะครับ เริ่มแรกเลยก็ให้เราไปที่ map พายอนนะครับ นี่ครับ map พายอน move ไปได้เลย เมื่อมาถึง map พายอนก็ให้เราไปจุดสีเหลืองตรงนี้นะครับใน minimap นี่นะครับ จุดตรงนี้นะครับ เอ็น พี ซี Quest ให้เรากดหนึ่งครั้ง จะมีลูกศรสีเหลืองขึ้นก็ให้เดินตามไปได้เลยโอเคให้เรา up skill ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้ครบ ก็สร้างปาร์ตี้แล้วก็คุยกับเขาเลยครับแดงโอแมนคุยกับเขาสองครั้ง คุยไปเรื่อยครับ จนมีให้เลือกคำตอบโอเคมีคำตอบให้เลือกแล้วให้เราตอบอันที่สามนะครับ ลูลูก้าฟอเรส แล้วก็อันที่สองกบ แล้วก็อันที่หนึ่งครับทิศตะวันออก เสร็จเราก็จะได้ quest มา ให้เราไป map ยู เอ็ม ไฟ ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ map นี้นะครับ กด move ไปได้เลยคุยกับฟร็อกครับ กบ อย่าลืมสร้างปาร์ตี้ก่อนนะครับ ก็เลือกอันแรกครับหมุนไปทางทิศตะวันออก รอครับอยู่ลำดับที่หนึ่งเรียบร้อยครับ เดินตามลูกศรเลยครับ ทางซ้ายจะมีจุดเข้าวาร์ปพอมาเสร็จก็จะมี dialogue เล็กน้อย คุยกับเหยี่ยวครับ ต่อคอนโอเคแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนครับเมื่อเดินมาถึงข้างบนแล้วจะเจอกระท่อมนะครับ ยังเข้าไม่ได้ให้ให้กดตรง flower brush ครับ จะมีกุญแจให้เราเก็บครับ เก็บกุญแจเสร็จก็เข้าไปในกระท่อม คุยกับเตียงหนึ่งครั้งครับ พางคลืนให้ออกมาจากกระท่อมครับ เดินลงมาข้างล่าง ตรงจุดนี้นะครับ มีไดอะล็อกขึ้นให้เลือกอันที่สองได้เลยครับ เริ่มทันที กดปิดครับ ให้เรามาเช็ควางกับดักตรงนี้ครับ กดวางกับดักครับ สำรวจวางกับดักครับ แล้วก็ เข้ากระท่อมไป เสร็จก็คือ ก่อนนอนเนี่ยเราจะต้องมีไฟติดนะครับจุดไฟ แล้วก็น้ำเนี่ย จะต้องมีขั้นต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราจะใช้วันละ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสบียงก็เราจะใช้วันละ สี่สิบ ก็ต้องมีขั้นต่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีครบแล้วก็นอนได้ครับเราต้องอยู่ในนี้ สิบ วันนะครับ นอน โอเค เมื่อตื่นขึ้นมาก็น้ำหมดแล้ว ศูนย์เสบียงเหลือ ศูนย์ ศูนย์หมดทุกอย่างครับ วันที่สองให้เรามาตักน้ำเติมก่อนครับ กดตรงนี้นะครับ warehouse แล้วก็เลือกถังตักน้ำ ตักจากด้านบนนี้นะครับ small spring เนี่ยนะครับกด ตักด้วยถังตักน้ำด้วยถัง แล้วก็เอาไปใส่ครับ กดที่ water bucket เทน้ำใส่ถัง ตักครับ เทน้ำใส่ถัง เราเอาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับเพราะว่าเราใช้วันละ สามสิบ จะได้คำนวณง่ายๆ โอเคครบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อยู่ได้สามวันนะฮะใช้วันละสามสิบ นี้ก็ เตาผิงไฟดับเดี๋ยวเราไปเอาฟืนครับ เลือกครับขวานครับ ฟืนนี่เราตรงนี้นะครับ Pile up tree truck กดผ่าไฟฟืนครับ จุดครับ ไป เก็บไว้สัก หนึ่งชุดครับสามารถเก็บสะสมไว้ในตัวได้หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็หาอาหารด้วยการ ใช้จอบขุดต้นไม้สีแดงนี่นะครับรากไม้ หนึ่งต้นนี้ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเสบียง เกิดจะสุ่มเกิดทุกวันครับวันละสามต้น ก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อาหารที่เราจะได้เสบียงที่เราจะได้ สอง สามโอเค เราจะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะดูเช็คกับดักหน่อยว่ามีสัตว์ติดไหม อ่าติดครับใช้เป็นเสบียงครับตัวนี้ จะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเสบียง เต็มครับเสบียง วางทิ้งไว้ครับ เพื่อได้อีกใช้วันต่อไป เสบียงเราเต็มที่ครับ น้ำเราอยู่ได้ สามวันครับ แล้วก็นอนได้สองวันครับเพราะว่าเสบียงเราเต็มเสบียงเราใช้วันละสี่สิบนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็คำนวณเอาครับ น้ำอยู่ได้อีกหนึ่งวัน เสบียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาเช็ค กับดักก่อนเลยครับ ว่าติดสัตว์ป่าหรือเปล่า อ่าติดครับใช้เป็นเสบียงครับอันนี้เราได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับวางต่อ กดวางต่อครับ โอเคเราก็ไม่ต้องไปขุดรากไม้แล้วครับ เราได้เสบียงแล้ว เต็ม เราเติมแค่น้ำพอครับ น้ำเราถังน้ำเมื่อกี้น้ำเรามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรา เติมให้ครบ เก้าสิบ ครับจะได้อยู่ได้อีกสามวัน เก้าสิบ โอเคอยู่ได้สามวันครับใช้วันละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เตาผิงเราไฟดับก็จุดไฟครับ แล้วก็เสบียงเราเต็มครับ นอนได้สองคืนครับบวกลบคูณหารเอาได้เลย โอเคนอนไปสองคืนดูครับน้ำ น้ำเหลือได้หนึ่งคืน อาหารเหลือยี่สิบ วันนี้วันที่หกแล้วครับ ให้เรามาดูกับดักก่อนเลยครับ ติดไหมถ้าติดก็จะได้ไม่ต้องขุดรากไม้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับวันนี้ก็มาขุดรากไม้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสบียงต้นละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสามต้นนะครับ ห้า นี่ ก็ ผ่าฟืนไว้หน่อยครับเผื่อไฟดับ โอเคเก็บสะสมได้ หนึ่งครั้งแล้วก็ตักน้ำครับวันนี้วันที่หก เติมครับเอาสักเก้าสิบพอครับจะได้คิดง่ายๆ โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครบแล้ว เสบียงเรา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้วันละสี่สิบอยู่ได้วันหนึ่งไฟติดกดนอนครับ น้ำอยู่ได้สองวันอ่าไฟดับกดครับ จุดไฟ เสบียงเราเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่เจ็ดแล้ว เรามาผ่าฟืนก่อนก็ได้ครับ สะสมไว้ในตัวเผื่อไฟดับ ก็ไปเช็คกับดักครับ จะได้ไม่ต้อง ขุดรากไม้ถ้ามี สัตว์มาติด ไม่ติดครับ อ่านี่ได้ครับใช้เป็นเสบียงครับ นี่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับวางต่อครับ เสบียงเราเต็มครับ น้ำเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราเอาอีกสัก สามสิบ ครับ หยิบถังน้ำ เอาตัก โอเคครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ได้สามวัน วันนี้วันที่เจ็ดแล้วน้ำไม่ต้องเติมแล้วนะวันนี้วันที่เจ็ดแล้ว อยู่ได้สามวันส่วนอาหารนี่อยู่ได้สองวันนอนก่อนเลยครับสองวัน หนึ่ง สอง อ่า น้ำอยู่ได้อีกหนึ่งวันแล้วก็ เสบียงมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้วันที่เก้าแล้วครับอีกคืนเดียวครับ ให้เรามาเช็คกับดักก่อนเลย โอเคใช้เป็นเสบียงจบครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยของเก่ามีอยู่ยี่สิบ เสบียงเต็ม น้ำอยู่ได้หนึ่งคืนพอแล้วนอน โอเค วันที่สิบแล้วครับเราก็เดินลงมาข้างล่างเลยครับ มาคุยกับ owner of the tent มีเสร็จก็เดินมาด้านล่างเลยครับ ออกแมปมา เช็คอีกทีว่าอัพ skill ครบไหมกดทำลายดันครับ คุยกับเขาครับ แล้วก็ตอบปล่อยสายธนูไปเรื่อยครับ จนกว่าเราจะได้เปลี่ยน เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเป็น Windhawk แล้ว โอเคนะครับ